สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกันอีกเนาะทางนี้เนาะ
แต่งกิ่งแล้วคือเก่าล่ะ
ก็แล้วเป็นครับ
นี่
เหมาคือเก่า
เหมาอีกแล้วโอ้ยมามื้อใดก็เหมามื้อนั้น เดี๋ยวเงินไปไว้ไสเดือนนี้แหม
โอ้ยากขนาดมื้อนี้ ที่ได้ว่าเงินเขามื้อนี้หัวหน้าเอ้ย
ไปยังไงครับ
หกหลาย มันหกครั้งได้ซ้ำเดียว มือมัน
ว่าหกแห้งติ
แหนงเก่ามันหลายครับ
โอ้คนมายากก็ซั่นพี่น้อง เหนียงหลายว่าซั่นเด้แม่นอยู่ตัวสิตัดตัวสิดึงเนาะ
หุ่นเลื่อยก็อยู่หุ่นไม่ดึง
ว่ามันแหนงเก่ามันอยู่ถึงแหนงที่ว่าไอ้เขาตัด ไอ้ยอดมันนะ
ครับ
มันข้างข้างบนมันเอาออกยากพร้อม
โอ
ต้องได้เล่มออกอีก
้แม่นอยู่หกอีครับเนาะหกอีแหละ
เขาใส่รถไม่เขาหน้าตัดมัน ข้างข้างเรื่องอ่ะ
เหมากับต้นละ3เชคเก้นนี่เก่าบ่
ก็ไม่เข้าแล้วครับเราน่ะ
คือเก่าโอ้พี่น้องต้นละ30 บาทอีกแล้วครับ
ไปใส่เมื่อ
นายจ้างสิจ่ายเป็นต้นครับ แต่ก็ลำบากเนี่ยแต่ช่วงบางเนียงไหล
มันหกมันบริษัทมันด่วนแล้วบ่เนี่ย
แต่ก็มาเก็บเห็ดเก็บยังไงพี่น้องเอ้ยเห็ดกับบ่มีปีนี้จังได
เป็นไหนพวกมีมาอันนั้นมันพวก
หิมะมาท่วมเห็ดเบิดบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเฮ็ดคู่กัน2คนไปครับ
สี่คนครับมื้อนี้มากันเลย
4คนโอ้พุ่นเด้2เครื่องทั้งพุ่นบ่ครับ ยินแต่เสียงเลยเครื่องฟังพุ่นครับ พี่น้องก็ว่าอีกแล้วโอ้ยเฮ็ดได้จักโมงจักบาทเนาะชั่วโมงบ่เป็นชั่วโมงครับเพิ่นได้ต้นละนี่ครับต้นละพี่น้องคิดเอาโลดต้นละ
ต้นละ3 บาทครับ
ครับ3เชคเก้น30 บาทครับ30 บาทเดี๋ยวพี่น้องเขาสิงง เพื่อนเว้าติดปากเพื่อนเว้าติดปากเป็นบาทเป็นบาทแต่ซื้อพี่น้องนะครับตามจริงก็30 นั่นแหละครับ
ติดปากแล้วครับไปถือเป็น
เว้าติดปาก
เงินเพิ่นนี่แหละครับเป็นว่าคิดเป็นเงินเท่าเราโอ้ยกับแห้งเติบแล้วครับ
เงินเพิ่น เห็นว่าเป็นบาทเป็นบาทซื่อๆครับตามจริงก็เชคเก้นนั่นแหละครับ ตัดชึบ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 ออก
มัน ยังตายครับเงินเขาเขาเนี่ย
นี่ครับจังสี่แล้วก็รถมาปั่นนี่พี่น้องนี่ รถสิมาปั่นครับย่ำนั่น จื้อไปน้ำกลางต้นไม้นี่ โอ้ยครับ ได้ยักแถวแล้วครับมือนี่
โอ้คุณได้เดี๋ยวที่3ครับ
<laughs> ที่3ไม่มือนึงอาจจะไปตกลอยให้เขาอยู่ว่าลอยต้นอยู่บ่ครับ
70 80นี่ละ
มันหกแห้งดิ70 80พี่น้องเพิ่นว่าครับ หกแห้งหลาย
ก็ต้น
คันตกร้อยก็ได้3,000เนาะ คันตกร้อยต้นก็ได้พูละ3,000 บาท ครับนี่ครับตัดแก้งออก งาใดที่เป็นนั้น ว่ามีตามันยังครับเพิ่นเอาออกมาได้ครับพี่น้อง แต่ผมเคยเว้าแล้วครับอาจจะบ่ใครรู้เรื่องกับเพิ่นปานใดดอกเพิ่นเบิ่งงาเพิ่นยังเบิ่งเป็นแต่ของเบิ่งบ่เป็นปานใด สองคนตัดงาใหญ่สองคนตัดงาน้อยเด้เข้าไปครับ ส่วนงาใหญ่อยู่พี่ครับส่วนเครื่องใหญ่อยู่พี่ครับพี่น้อง วุดวัดวุดวัดอยู่ มื้อนี้ก็วันหยุดเด้อครับมาอ้อมเบิ่งพี่น้องคนงานไทย ส่วนมากแถวนี้ก็มีแต่ต้นอันแอปเปิลนะครับ ต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่ต้นองุ่น หลายต้นหลายอ่างหลายแนวครับ เสียงแห้งพี่น้องเสียงแห้ง เสียงแห้งหลายเสียงแห้งหลายครับ โอ้ครับ หูอื้อกันแล้วหูอื้อกันไปครั้งนึง นะครับ จืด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 กันไปแล้วครับหนุ่มกาฬสินธุ์หนุ่มหนองบัว หนุ่มหนองคายหนุ่มนครพนมครับอยู่พุ่นนะ อย่าแต่ก็มาเห็ดแต่มื้อนี้พี่น้อง สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
บ่ได้ยินเสียงอยู่ได้เลยติ <laughs> เห็นบ่ไผเอิ้นก็บ่ได้ยินในช่วงนี้ติ <laughs>
แม่นครับ
หูอื้อหูอื้อวัดมือ
มืดเนี่ย
งานเก่าๆครับงานเก่าๆ
ครับงานเก่าๆโอ้ก็ดีครับช่วงนี้งานเหมาเนาะพี่น้องเฮ็ดงานเหมาเด้ช่วงนี้
บ่ดีแล้วครับมื้อนี้เขาจะได้3ไร่นี่
หกแห้งกันวะ
หกไร่
โอ้พี่น้องขึ้นมาครับผมเลี้ยวเบิ่งกับเอเลี่ยอยู่ นะครับ
ไป
หก <laughs> สถิติก็ร้อยกว่าร้อยกว่ามื้อนี้บ่ถึงดอกติ
มาถึงแล้วครับ
<laughs> บ่ถึง
แสดงกายกรรมให้เบิ่งครับต้นไม้ครับ
จังไดครับ
แสดงกายกรรมให้เบิ่งครับ
เฮ็ดจังได
ปีนต้นไม้ครับ
ปีน
ครับ
<laughs> ยังก็ได้ปีนครับ
มันแหนงอยู่ไหนมันเบิ่งแหนงข้างบนครับ
<laughs> ปีนแล้วไม่ใช่สิล่องได้บ่นี่หกปานนี้ติ
เอ้ยพากันสู้กันแล้วครับ
สู้ต่อไปครับสู้ต่อไป <laughs> หกแห้งพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้หมากเก่าคือหมากใหม่ครับนี่
หมากไหมครับ
โอ้สุดนี่กินแล้วรสดีพอตัวนี้ เห็นบ่เห็นว่า นี่ครับ แอปเปิลใหม่ครับเดี๋ยวผมจะขอกัดเบิ่งนะพี่น้อง
งานเก่าครับแต่คนละป่า
คนละปลาไปปลาเมื่อพันดีเนาะ
ครับผมปลาเมื่อนั้นก็แค่แน่อยู่
โอ้จริงก็รสดีแซ่บตัวนี้ครับ
พอดีพอดีกินครับ
ผัดฝาดไหมพี่น้อง
เขาอ้อมมันบ่ได้อ้อมโต๊ะครับมื้อนี้มัน ดูคักๆเลยครับ
<laughs> โอ้ฝาดครับ ฝาดสมดีครับเขียนรสดีแซ่บ ผู้ใดมีรสดีปะ
นี่ครับเนาะ
ว้า มีแทบปะครับ โอ้ย
เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ
เตรียมพร้อมสมปากเด้ โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ พี่น้องเอ้ยได้รสดีแล้วใส่ละ หมากก็ใส่ละบ่ที่นี่
เดี๋ยวหมากไอ้ต้นประมาณนี้
โอ้มันก็สูงเนาะ
อยู่กันนั่นน่ะ
<laughs> ใส่ขันเดียนเอาครีมกัดมาเห็นไหม
มันเห็นอยู่ล่ะ
นี่นี่นี่ไม่นี่
แต่ว่ามันจากหน่อยอยู่
อันอยู่นี่แอปเปิลก็หลายตัวนี้ นั่นนี่ครับคุณ
แล้วมันเขาเรียกว่า น้อย
มาเกิดไหมครับเพื่อนมา นี่พี่น้อง
หน่อย
นี่ครับเกี่ยวรสดีป่ะท่าน รุ่นนี้ละรุ่นนี้ละครับแซ่บขอบคุณครับ
หน่อยสม
กินสมครับกินสม โอ้โอ้โอ้
แมงไรครับแมงไร
ยังหลายก็เคยแล้วก็ว่าแล้วครับ โอ้ยกับสุดที่แล้วก็เป็นยังดอกมือนี้มือเดียวคือมืออื่นก็มีอีกบ่ปลาเก้านี่บ่ คิดว่า <laughs> โอ้ดีพี่น้องงานเหมาเพิ่นไหมเดือนนี้ไหมครับ เดือนนี้ได้ในงานเหมาหลายเด้อครับเดือนนี้ โอ้พ่อใหญ่อันนี่ตอนนี้คลิปเมื่อกี้ไปไทยนี่ครับ ไปไทยรถอันนี่เพิ่นนี่ รถปั้นหญ้าเพิ่นควักมือเต้นรถไกลๆพุ่นน่ะถอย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 มันหินฟงเนาะ
อืม
ครับ
เห็นฟง
ครับหินฟงพุ่นนะเพิ่นไปแล้วครับพุ่นน่ะมันโค้งมาฮอดพี่ตอนนี้ เอาคลิปก่อนนะครับไปถ่ายเพิ่นมาหันครับพุ่นน่ะ
เป็นผู้สาวจำหน่อยมาก
อู้หลายแห้งเนี่ยครับ ผมโค้งมาได้พุ่นแล้วมาหันหาพญาเนงแล้วโค้งมาพี่ละ
โอ้ยอยู่ทางโน้นบัดนี้
หลายตัวสวัสดีครับท่านผู้สาวก็เลยเอ้าผู้สาวไหนสวัสดีครับสนุก
ครับผมเฮ็ดงานต่อกันครับบัดนี้
ครับผมเอาลุยลุยครับบ่ได้ยินกันได้อเต้เพิ่นนี่ติ
บ่ได้ยินกันเด้อ
อย่าถามกันเด้อติ เฮ็ดงานครับสิกับเครื่องกับเลื่อยครับนะครับผู้มีเลื่อยก็สิเอาไปงานใหญ่ไปก่อนครับเอาพี่น้องเบิ่งงานใหญ่เพิ่นสิตัดไปจังไดนี่ ทั้งเว้าไปเนี่ยทั้งเว้าอันแข่งเสียงเครื่องไว้นำครับพี่น้อง ส่วนสองคนทั้งนี้ก็สิเอา งาน้อยครับนี่ คนนี้ก็จะงาใหญ่โอ้ยครับเปิดละเร่งเครื่องครับกันสองเครื่อง ผมได้ใส่ไม้เนี่ยพี่น้องใส่ไม้เอาครับ
เอาครับปักท่านครับ
อู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่าน
พี่น้องเพิ่นเก็บมาให้นี่ไอ้เพิ่นเก็บมาให้ครับ คักขนาดนะครับใส่ก็รสดีพี่น้องประเทศนี้ <laughs> ใส่ก็รสดีแซ่บคักเด้อดิครับ คุณนะครับ โอ้เสียงดังเสียงดังผมได้ใส่ไม่ใกล้ปากแล้วครับพี่น้องอยากจะได้ยินผมบ่คือเสียงผมแห้งก็เครื่องอีกละ วันละบ่แม่นวันละครับต้องบอกว่าต้นละ3เชคเก้นเพิ่นจะนี่4คนเขาจะหารกันครับพี่น้อง ก็จังซี่แหละครับนี่ต้นนึงนะพี่น้องมันใช้เวลาหล่นไปได้นะครับต้นนึงก็คือแต่งนะครับแต่งไป นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็วันละ30 บาทต้นละ30 บาทครับผม ต้นละ30 บาทหารกันครับไปได้จักต้นจักต้นมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ตัดป่าใดก็ส่งเบอร์แถวไปครับแถวที่ใดส่งท้ายรูปส่งไปให้นายจ้างครับนายจ้างเขาจะจดไว้กับคิดงานครับ นี่ครับ ไปเลยพี่น้องเอาครับเสียงดังพี่น้องยังเด้อเขาเจอกันไหมคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปพ่อสวนไหนไหมมื้อนี้กะจิท้ายคลิปพี่น้องมื้อครับคลิปนี้เสียงดังแห้งครับไปแล้วสวัสดีครับ